สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดกู้ภัยเข้าช่วยหนุ่มต่างชาติไปต่อไม่ไหวหลับคารถจักรยานยนต์กลางถนนคาดเมากัญชาเมื่อวันที่ 23 มิถุนายนผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อน้ำตาพิชฆาตได้โพสต์คลิปเหตุการณ์ช่วยเหลือชาวต่างชาติรายหนึ่งที่หลับคารถจักรยานยนต์อยู่กลางถนนใจกลางเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีโดยมีข้อความระบุว่างงไปหมดแล้วพบนักท่องเที่ยวชายชาวรัสเซียหลับกลางสี่แยกพร้อมกับร่างคล่อมรถจักรยานยนต์ภายหลังจากการตรวจเช็คและช่วยเหลือนักท่องเที่ยวชายรายดังกล่าวไม่ได้เมาสุราหรือมีลักษณะเป็นผู้ป่วยแต่อย่างใดสาเหตุที่ทำให้หลับกลางสี่แยกน่าจะเป็นอาการของกัญชาอาสาสมัครจึงทำการช่วยเหลือนักท่องเที่ยวต่างชาติอย่างต่อเนื่องโดยการนำกลับเข้าไปส่งสู่ที่พักโดยปลอดภัยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ